สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีชาวไร่อ้อยทุกๆคนครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ที่ ลานอ้อยครับ มาส่งน้ำมัน จานโอ <laughs> ไปได้ไหมนี่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ลูกพี่ อู้ ลุยงานแล้ว โอ้ จานโอจะเริ่มคันแรกครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันก่อนเฮ้ย แม่เบี้ยวอย่างแรงเลยแม่ เหล็กไอบีมนั่นน่ะ ตัวยกอ่ะ เบี้ยวอย่างแรงเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวให้เขายกก่อนดีกว่า ให้เขายกเสร็จพวกหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมไปจอด ตรงนู้นดีกว่านะ จอดรอตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเขากำลังจะยกอ้อยอยู่ครับ เริ่มงานแล้วครับ8 โมง 8 นาฬิกาครับเริ่มงาน ไปดูครับแผลเก่าครับเบี้ยวมาแล้วโอ้โห <laughs> ตายเลย เบี้ยวอีกแล้วนะ โดนอะไรอีก ฮะ หนักเลยเนี่ย เอา รับเด้อ เอ้ยโอ้ โอ้แตกว่าแล้วนะ โดนกระจกเลยวะ น้ำมันเหลือกี่ขีดพี่ สอง โอ้เบี้ยวเลยวะ ลุง อันนั้นเบี้ยวนะ อู้ เบี้ยวหมดเลยโดนแต่ฝั่งเดิมครับ กี่ตันนี่
ก็ประมาณ2 ตัน
สวยดิอ้อยนี่เนาะ งามเลย
ตันตันกว่าเอ้ย
ฮะ
ทำไม่ถึง2 ตันเนาะ
ตับหนึ่งนะก็มาใส่อีกนั่นน่ะ
วนรถมันน้อย
โอ้ ใส่น้อยเถอะ วันนี้มา พ่วงเดียวครับตอนเช้า อู้ สวยสวย อ้อยสวยครับอ้อยสวย ไม่ใช่เสมียนสวยนะ กี่ตันนี่ ฮะ ประมาณตัน กี่ตัน
2 ตันกว่าแล้ว
2 ตันกว่าป่ะ ตัดอยู่ใส่
น้องเทียด
ฮะ
น้องเทียด
ตรงไหน
โอ้ยเลยน้องโบดไปน่ะ
น้องโบด น้องโบดไหนดินี่
นี่น้องโบดน้องโบดน้อย
นี่
น้องโบดน้อย
เหลือเยอะไหมอ้อย
เหลือ3 ไร่กว่าเลยแหละ
ตัดแต่ของเจ้าของบ่
รับหรือรับจ้างเขา
อ๋อ เอ้าทำไมใส่ข้างหน้าวะรอบนี้ เอ๊ะทำไมมันปลดสลิงไม่ออกนะ ห้อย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  เร็วเร็วพ่อใหญ่เร็วเร็ว ผมว่าจะให้ช่างวินมาลดน้ำมันให้นะเนี่ย ลดน้ำมันให้อีก ฟันมันยังดำอยู่ครับ เอารอบนี้ถึงใส่ข้างหน้าก่อน ปกติไม่ใช่ใส่ข้างหลังบ่
ใส่หน้า
ฮะ เออ ฮะ
มันสั้นนั่งก็เลยใส่หลัง
อ๋ออ้อยมันสั้น
ใส่หน้า
ต้องเอาอ้อยสวยๆใส่ข้างหลัง
เอายาวๆหน่อยน่าจะตับนี่แหละมั้ง
นี่เห็นไหม ช่วงยกมันมีควันหน่อย สวิงก็มีควัน สวดหงายบุ้งกีเลยลูกพี่ หมุนมาแล้วก็หงายบุ้งกีมาพร้อมเลย มันจะได้เร็ว เลือดไหลบ่อ้อย
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่บ่
ครับ
ได้วันละกี่เที่ยว
ได้ เนาะอันนี้จอดแต่เมื่อวานครับวันเอ้ยวันกับอีกเช้าอ่ะนี่กำลังลง
โอ้ นี่จอดเต็มเมื่อวานนะ
ครับ
จอดอยู่นี่นะ
ครับ
ห่วย แสดงว่าพ่วงมันวิ่งไม่ทันเนาะ
ครับรถพ่วงมันไม่ทัน พ่วงไม่พอ
ไอ้รถนี่ยกทันอยู่เนาะ
ทัน แต่ว่าพ่วงไม่พอ
พ่วงไม่พอ
มาตอนค่ำว่าเบิดรถพ่วงว่ะ
ได้อยู่ประมาณ6พ่วงวัน
ฮะ
ได้อยู่ประมาณ6พ่วง
รถพ่วงบ่มาบ่
ครับ
เบิดรถ
รถพ่วงมัน
โอ้
โรงงานมันเสีย
โรงงานเสียติ คันรถพ่วงหลายก็แล่นทันอยู่เนาะ
ทัน
รถมันยกทันอยู่เนาะสองคัน
เอาลูกพี่ก็บ่หารถมาแล่นอีกแน่
บ่มีรถหรอก
เสริมซอยกันตัวแมคโครมาหารถพ่วงมาแล่นเสริมซอยกัน
<laughs>
เสริมซอยเต็มลานยก
มันบ่มีแล้ว
มันก็ยังดีกว่า เคนอันเดียว
ฮะ
ดีกว่าเคนอันเดียววะ
เคนอันเดียวไหน
นี่เนี่ย
ฟังนู่นนะ จอดรอไปโดนเลยดิ
โอ้มีแต่สองคืนวะ
<laughs>
อันนี้มาเมื่อวานเนี่ย
นี่นะ
ครับ
มาเมื่อวาน มาเมื่อวานตอนไหนครับนี่
ตอนเช้านี่แหละ
นี่นะ
ครับ
โอ
นี่ผมมา9
้
โมงนี่
ฮะ
มาตอนเช้านี่
นี่ผมมา9 โมงนี่
9 โมงเช้าเมื่อวานน่ะ
ครับ
เมื่อวานน่ะ
แม่น
อ๋อ หมดมือ
อันนี้ก็มาตอนนี้แหละตอนเขาขึ้นนี่แหละ
มันรอรถพ่วง
ครับ
เนาะ
เมื่อวานโทรมา
6 โมงกว่ารถพ่วงหมด เข้ามาคันเดียวก็ได้คืนนี้เนาะ
เออคือมาหารถมาสวยเราแลนเนี่ย
จะหาที่ไหน
เราหารถอยู่
มีมันใส่ เด็กรถเรา
ไป
ติดรถตามันนั่นเป็นปุ๊บเลยว่ะ
ผู้ใด
มี
นี่เออยู่สี่แยกบ้านเทพนี่ดิ บ่แม่นของมีเด้บ่มีไหม
สับสับสับ
เนี่ยอยู่เลาะศาลาน่ะสี่แยก บ้านเทพ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูพนักงานสับฝั่งนู้นครับ
นี่อยู่เข้าไปสี่แยกบ้านเทพมีทางอยู่นี่
เช้านี้รถพ่วงกี่คัน โอ้รถพ่วงคันเดียว <laughs> รถพ่วงเล่นมาท่าน
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ฮะ
เดี๋ยวกลับมา
เจ้าของรถบ่ เจ้าของรถพ่วงนะ มีจักพ่วง
นี่พวกเดี๋ยว กลับมาตามมาอีกทั้งหน่อย
บ่ อ๋อมาซอยบ่
หมอนี่มาประจำนี่ตัว
บ่ อ๋อ มาประจำนี่ มันวิ่งอยู่กี่พ่วงทั้งหมดอยู่นี่
เนี่ยว่าอะไรมันก็เก็บ
บ่
มันก็ว่าได้เก็บอยู่
อ๋อน่าจะมีสัก10พ่วงเนาะ พอดี
เอากี่ว่าจะไปให้นะ
ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
อย่ามันล่วงครับ
อ๋อ อ้อยมันสั้นครับ ดูตัวยกเบี้ยวเมื่อไหร่น่ะนะ เมื่อคืนบ่
ตั้งหมู่บ้านนี่
นี่
จะถือยังวะ
<laughs> โอ้ โดนได้ฟังเดิมว่ะ
ออกอีกออกไปอีกเชื่อมเหล็กดามไปน้ำ
เออ
มันต้องเสียบมันต้องใส่เหล็กแข็ง
ใส่เล็กกองเนาะ
ยัดเข้าไปแน่ช่องนั่นเพราะว่า
นั่นแหละ
มันสิบังคับได้มันสิบ่เบี้ยว นั่นคือตัวนั้น
เขาบ่หูไง สงสัยเขามีประสบการณ์แล้วเขาถึงใส่ขนาด ฟังเร็วๆหน่อยดิ ฝีมือขึ้นไหม คนยกอ่ะ ฝีมือขึ้นไหม
ครับ
หรือว่าฝีมือลง
ยกที่ยกหา
ฮะ
อ๋อฝีมือแล้วฝีมือแล้วครับ
ไม่ที่ยกที่ยกหา ยกหานี่สุดยอดแล้ว
นี่นะ เออ อย่าพากินเหล้าหลายเด้อ
โอ้ยกับนี้นะย่ามเลิกงานแหละครับ ธรรมดากับว่านี่ดอก บางมือกับว่าพากันนี่ดอก บางมือกันนี้ภายในมันไง
อ๋อ
คือเมื่อคืนล่ะผมไปผู้สนับสนุนหลาย
บ่
ครับ ว่าเนี่ยเพิ่นเห็นแก้โซที่เราเขาแก้ให้รุดล่ะเพิ่นเลยเอามาให้ ไอ้เสียบอดเพิ่นเอามาให้ ไปพากันนั่งกินกันคืนว่ากลับบ่ถึงน้องคืน
ใส่ได้บางขั้นเกือบ40 ตันเนาะ ฮอดเนาะ
เขาเพิ่มความสูงได้ครับ
อ๋อ
เพิ่มความสูงได้แล้ว
เบิร์นอะไรบ่
เขาตัดคานแล้ว
อ๋อ
คานเป็นมาตรฐานแล้ว4 เมตรแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่3 เมตร 80เพิ่ม4 เมตร
เขาตัดไอ้ตัวที่มันจิ้มออกแล้ว
อ่า
ไอ้ตัวนั้นเขาตัดออก
ครับ
เหลือแต่คานเหล็กมันก็เลยใส่สูงได้
น่าเห็นรถหลายคัน
ไม่
ส่วนมากคนขับน่ะมันอัดฝั่งนี้อัดได้ดีอยู่แต่ฝั่งนี้อัดบ่ค่อยได้ดีดอก ย่านมันโดนทางนี้ มันมองยาก เว้ เป็นยังไงเนี่ย ฝีมือขั้นเทพหรือยัง
เฉียบแล้วเฉียบแล้ว
เรียบแล้ว
ฮะ นี่
โอ้น้ำตาสิไหล
เอ อ
น้ำตาสิไหล
เออ ไอ้ตัวแกใช้แล้วสิ ไปแกตัวใจเห็นว่า
โลครับ
ครับพี่ดิน
ครับ
เขาถามครับมีร้านอะไรที่ภาคไปซื้อครับร้านไหนมันมีร้านไหนบ้าง ไม่ถูกครับ
เฮ้ยสลิงเกาะโอ้ ส่วนน้อยมากเลยนะจะเจอแบบเนี้ย
ติดเลยครับ
ฮะ
ติดเลย
เออ โอ้
ว่านอนแค่นี้ก็ติด
บ่ นี่แหละอันตรายตอนสวิงอ่ะ
ถ้าเราลากไปฮะจะเปล่าไปแห้ง
เขาต้องค่อยๆ
มันลากไปแห้งบางทีมันติดนี่
มันจะไปถึงวิ่งแห้ง
ไปได้ละฟ้าขางคนนั้นอ่ะ
เออ
มันนอนเป็นต้นมันหัวหน่อยๆก็ติด
ครับ
เชื่อน้อยเดียวมันก็ไปติดเดียว
แล้วที่ติดหัวรักไป
ดูครับ รถพ่วงตอนนี้ความหวังมีอยู่พ่วงเดียวครับ
เมื่อไหร่มันลดเมื่อไหร่ตีขับมันเขาไปได้เขาไปพอก
รถอ้อยก็จอดรอเยอะเลยตอนนี้
เวลา
ข้างนอกก็มีนุ่นเต็มเลย
เอาไปให้นะ
มือของไฟนั่นละ
เมื่อวานได้เจ็ดพ่วงเมื่อวาน
เออนะ
ฮะ พี่เมื่อวานได้กี่พ่วง ทั้งหมดอ่ะเจ็ดป่ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดพ่วง
เห็นว่าหนาว่าสั่งรถมาเพิ่มเป็น10พ่วงในตอนนี้
หาอยู่
มันว่าได้รถเป็น10พ่วงแล้ว
บ่
แต่ว่ามันทยอยเข้าครับแต่มื้อนี้โรงงานเสีย สิมาช่วงบ่ายอะไรมันว่าช่วง5 โมง
โอ้อ้อยนี่มันคือบ่ง้อหลายแต่ว่า เอาหลังทุบหลังทุบลูกพี่ นี่ฝั่งนี้แหละ ฝั่งนี้มันจะทิ่มยากหน่อยเพราะกลัวโดน เหล็กข้าง
ว่าละ
แล้ว เออ ไปซับก่อนบ่
เอาลงหลุมเลย
เร็วหน่อยดิเฮ้ย ตายดิ เอ๊ ยกตั้ง4 วันแล้วยังงึกงักงึกงักอยู่ เดินเร็วๆหน่อยดิเดินอะเร็วๆหน่อย <laughs> ไหนไม่ได้หยอกก็ไม่มีสีสันครับต้องหยอกหน่อย โอ้วันหนึ่งได้หลายตันด้วยเนาะคนสับนี่ ตันละ10 บาทโอ้โห วันหนึ่งได้200กี่ตัน200กว่าตันบ่ บ่ฮอด2 3บ่7พ่วงนะ7
260 70นี่แหละ
260 70
เจ็ดพวงตอนนั้นเขาเฮ็ดเจ็ดพวงเขาอัดได้300พวง
7พวงนะได้300พวง
บ่ นี่มันต้องสับอย่างนี้แหละอ้อยงองอมันต้องสับลงจุ๊บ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  มันจังสิได้น้ำหนัก นี่ถ้าเป็นปากคีบนะหมุนได้นะสบายเลยหมุนอย่างนี้เลยวางตรงกลางนี่เลยเนาะ
ครับ
เออ
คือเคนคือเคนเรือน่ะ หมุนได้
ครับ เจ๋วเลย
คือเคนเรือน่ะหมุนได้เลย
เอา
ยกขึ้นมานี่
สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ